สวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ diy เกษตรยุคใหม่นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาปลูกผักสลัดนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมด้วยกันนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่เล็กๆนะครับผมก็จะทำแปลงเล็กๆแบบของผมนี่ก็ได้นะครับผมก็ใส่ฟางลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับผม นี่นะครับเป็นแปลงเล็กๆนะครับผมเฉพาะครอบครัวนะครับทำให้กินเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผมว่าผมจะมีวิธีปลูกแบบไหนนะครับหลังจากที่เราเพาะกล้าเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นผักสลัดของเรานะครับ นี่นะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะ เอากล้าสลัดออกจากกระถางนะครับนี่นะครับ รากเขาก็จะเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะวางไว้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เรา หยิบต้นกล้านะครับผมต้นกล้าที่เราต้องการที่จะปลูกนะครับนี่นะครับก็จะเป็นต้นกล้าของเรานะครับ ต้นสวยๆหน่อยนะครับ นี่นะครับผมต้นกล้าของผมนะครับ ก็ใส่สักประมาณ สองต้นก็ได้นะครับผมสองหรือสามต้นก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีแปลงเล็กๆนะครับผม สำหรับคนที่มีแปลงใหญ่ๆนะครับผมก็ใส่ต้นเดียวก็ได้นะครับ นะครับผมเจาะรูลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับผมคลิปไม่ยาวนะครับ สำหรับคนที่กำลังจะปลูกผักสลัดนะครับผมไว้กินไว้ทานในบ้านนะครับ ของผมมีพื้นที่นิดเดียวนะครับผมซึ่งอยู่ในอำเภอนะครับก็ไม่มีพื้นที่เยอะ อยู่หลังบ้านก็มีพื้นที่นิดหน่อยนะครับผมปลูกไว้พอทานนะครับ ที่เหลือก็เก็บขายบ้างนะครับผมใครมาขอซื้อก็ขายบ้างนะครับหรือว่าก็แจกคนโน้นคนนี้บ้างนะครับผม แจกกันไปทานนะครับ นี่นะครับผมเราก็จะได้กล้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับผมที่มันมีสองใบนะครับผมสองใบก็ยาวประมาณหนึ่งข้อมือนะครับผม แล้วก็วัดได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ยาวประมาณหนึ่งข้อมือนะครับผมสองใบนะครับ ถ้าสองใบ รวมกันแล้วนะครับผมยาวประมาณหนึ่งข้อมือเราก็ทำการ ลงปลูกได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม ปลูกเรียงกันแบบนี้นะครับ ของผมผมก็จะปลูกเรียงกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ พื้นที่มีไม่มากนะครับผมผมปลูกถี่กันหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผมจะปลูกหลุมละสองต้นนะครับผม เผื่อว่าต้นหนึ่งตายนะครับก็จะเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับผม ก็จับปุ๋ยลงในหลุมนิดหน่อยนะครับ เผื่อว่าเขาก็จะได้มีอาหารนะครับผมเผื่อเขาโต ก็เป็น สวนปลอดสารพิษนะครับผมเอาไว้ทานเองนะครับอยู่ที่หลังบ้านนะครับ หาต้นที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับ ผมก็จะปลูกเป็นสี่แถวนะครับผมสำหรับแปลงของผมเล็กๆนะครับ ปลูกไว้ทานเองนะครับผมเอาไว้ใส่ พวกแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมหรือว่าสลัดผักนะครับผมหรือว่าเป็นเมี่ยงปลาทูนะครับผมหรือว่าเมี่ยงปลานิลนะครับผมไม่ต้องไปซื้อเลยนะครับผมเป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะได้ต้นแบบนี้นะครับสามต้นนะครับ ก็เผื่อๆไว้นะครับผมเผื่อว่ามันตายสักต้นหนึ่งนะครับผมเราก็จะเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ ให้ใส่หลุมละสองสามต้นก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่ฟางคลุมแบบนี้นะครับถ้าใครไม่มีฟางก็ใส่หญ้าแห้งก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ ของผมนี่อยู่ในเมืองนะครับผมก็จะไม่มีฟางนะครับของผมก็จะเอาหญ้าแห้งๆนะครับผมแบบนี้นะครับ ที่เราตัด แล้วเราก็เอามาคลุมหน้าดินนะครับผมเพื่อว่าไม่ให้หน้าดินของเราแห้งจนเกินไปนะครับเพื่อนๆครับผมอาจจะทำให้ต้นผักสลัดของเรานะครับ เหี่ยวตายได้นะครับเยอะมากเลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมแวะมาไปปลูกช่วยกันนะครับผม ผมเพาะเยอะจริงๆครับ เม็ดผักก็ไม่แพงนะครับผมถุงละสิบบาทนะครับเพื่อนๆ เม็ดผักถูกมากนะครับ เพาะขึ้นดีมากนะครับผมถุงละสิบบาท น่าจะเป็นของเจียไตนะครับ ใช้มือเลยนะครับผม <laughs> เกษตรกรแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีถุงมือนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ ต้นสลัดของผมนะครับ ครับก็มี ต้นสองต้นนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเสียบไปเลยนะครับผม โอเคครับผม นี่นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะปลูกถี่กันนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้าผักสลัดนะครับผมซึ่งผมเอามาลงแปลงนะครับอาจจะหนาไปหน่อยนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการรดน้ำนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็มีพื้นที่จำกัดนะครับผมนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกไว้ทานนะครับผม นี่นะครับผมเรียบร้อยครับ ต่อมานะครับผมผมก็จะเอาอะไรมากางเป็นร่มนะครับผมเผื่อว่าไปให้เขาโดนแดดนะครับถ้าเขาโดนแดดแล้วนะครับผมต้นอาจจะเหี่ยวได้นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมก็จะเอากระเบื้องนะครับผม ไปเป็นร่มไว้ให้เขานะครับ อ่า นี่นะครับโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแปลงผักสลัดของผมเล็กๆนะครับ ทำไว้ทานกินเองที่บ้านนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ